มาแล้วครูมาแล้ว
โอ๊ยครูพง
ครูมาแล้วครูมาแล้วเรียน เป็นไรหรือเปล่า อ่ะไปไปไปนั่งลงนั่งลงนั่งตรงนี้ก่อน เจ็บตรงไหนใบหยก
ปวดท้องมากเลยครู หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฮะ ครูพงเลือดหนูออกอ่ะ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเลือด เลือดออกเยอะมากเลยอ่ะ
นี่มาอะไรเนี่ย เพื่อนหนูจะตายไหมคะครู
กูก็ไม่รู้ เลือดออกเยอะแบบนี้มันอันตรายแน่เลยทำใจดีๆไว้
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะครูพงษ์
ครูพิมพ์
เด็กๆ
ก็เด็กหญิงวิการดาสิเลือดออกมาเยอะมากเลยครูพิมพ์มันเป็นอะไรเนี่ย
ไหนดูซิ อ๋อ วิการดาแค่เป็นประจำเดือนน่ะ
ประจำเดือน อันตรายไหมครับ
ผู้หญิงเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ก็จะเป็นประจำเดือนกันทุกคนนะคะ หนูไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำคือไปซื้อผ้าอนามัยนะคะ